สวัสดีครับ ก็วันนี้เราได้ iPhone ไม่ได้ได้ใช้อยู่แล้วแหละ
ใช้อยู่ไอ้สัตว์
วันนี้เราจะมารีวิว iPhone 14 Pro Max กัน ซึ่งตอนนี้ iPhone 16 ได้เปิดตัวไปแล้ว
ใช่ว่าจะมา recap กันว่าเอ้ยสิบหกเปิดตัวแล้วอ่ะรุ่นเก่าๆอ่ะมันยังน่าซื้ออยู่ไหม
ใช่
กันนะฮะเราจะมาเริ่มที่วันเปิดตัวเลยก็คือเปิดตัววันที่สิบ อ่าเดือนเก้าเดือนกันยายนปีสองพันยี่สิบสองนะครับ ซึ่งก็ผ่านมาแล้วประมาณสองปี
ใช่
ก็ iPhone 16 ออกก็คือสองปีอะแหละเออราคาเปิดตัวนะณตอนนั้นจะอยู่ที่ราคา สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทก็ สี่หมื่นห้าพัน สำหรับตัว หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะฮะ
ซึ่งใช้ไม่พอแน่นอน
ไม่พอแน่นอนใครจะซื้อนี่ก็แนะนำว่าให้ไปตัวที่มันอ่า storage เยอะกว่านี้แล้วกัน
อืม
อ่ะไปพูดถึงเรื่องดีไซน์กันเลยดีกว่า
แล้วก็ดีไซน์ของตัว iPhone 14 Pro Max นะครับ หรือ iPhone 14 Pro แหละจะเหมือนกัน
ใช่ใช่
จะเป็นจอแบบใหม่นั่นคือจอแบบอะไรนะ Dynamic Island
Dynamic Island
ก็หน้าจอกระจกด้านหน้าเป็น Gorilla Glass ซึ่งก็แตกอยู่ดี
เออกระจกมันก็แตกทุกรุ่นอะไร
ข้างหลังก็เป็น Gorilla Glass เหมือนกันนะครับ แล้วก็ขอบเนี่ยเป็นรุ่นสุดท้ายแล้วที่ได้เป็นสแตนเลส
ใช่เพราะว่าถ้าเป็นรุ่นสิบห้าจะเป็นอ่าไทเทเนียมเนาะ
เงาๆแบบนี้ ใช่
ใครที่ยังไม่เคยดูเรารีวิว iPhone สิบห้าก็ไปดูได้เราทำคลิปไปแล้วซึ่งคลิปมันจะเน่าๆหน่อย
คลิปเหมือนด่า
เออ
เหมือนมาด่า แล้วก็สีของรุ่น iPhone 14 Pro นะครับ จะมีสี Space Black แล้วก็ Deep Purple Silver แล้วก็ Gold
อืมซึ่งที่อยู่ในมือเราตอนนี้คือสี
สีทองนั่นเองครับ
อืม
ซึ่งมันไม่ค่อยทองเท่าไหร่
ก็ดอกทองเหมือนเจ้าของนะฮะ เรื่องสเปคกันดีกว่านะฮะสเปคเครื่องนี้นะครับใช้จะเป็น CPU เป็น เอ สิบหก Bionic นะครับเป็นรุ่นสุดท้ายที่จะเป็นชื่อ Bionic
พอถัดไปก็ไม่ใช่แล้ว
พอ เอ สิบเจ็ด จะเป็นใช้ชื่อว่า เอ สิบเจ็ด Pro ป่ะถ้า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 จำไม่ผิด
ใช่
Ram แปดนะครับซึ่งก็แม่งก็เท่ากันกับตัว iPhone สิบห้า
ใช่
แล้วก็เท่ากับ iPhone 16 เลย
ยุคนี้แปดผมว่าไม่ไม่ค่อยพอ
อืมแต่เดี๋ยวค่อยไปบ่นทีหลังส่วน storage เริ่มต้นก็จะเริ่มที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดและจบที่หนึ่งเทราไบต์นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปด สองร้อยห้าสิบหก ห้าร้อยสิบสองแล้วก็หนึ่งเท
ใช่
อ่าซึ่งก็ ก็จะจ่ายแพงเหมือนกัน
แบตมัน
แบตเตอรี่เนี่ยอ่าความจุของไอตัว Pro Max นะตัวอื่นผมไม่ทราบเหมือนกันเดี๋ยวเอาขึ้นรูปให้ดู สำหรับตัวนี้อยู่ที่ สี่พันสามร้อยยี่สิบสาม มิลลิแอมป์
ถือว่าพอนะ ผมว่าพอนะ
อืม
อยู่ครบวันได้
แต่รุ่น Pro Max ของ iPhone นี่ก็ถือว่าอึดทุกรุ่นนะ
ใช่ อึดค่อนข้างอึดเลย
ใช่แล้วก็หน้าจอเนี่ยเป็น แอล ที พี โอ โอ แอล อี ดี Display นะครับความละเอียดเนี่ยก็ประมาณ ทู เค แหละความละเอียด สอง เค ใช่ปะวะ
ประมาณนั้น
เออประมาณนั้นละกัน
ประมาณนั้น ประมาณนั้น
เออแล้วก็มาพร้อมกับหน้าจอหนึ่งร้อยยี่สิบอ่า refresh rate นะครับ
ก็จะแบบลื่นๆอ่ะ
แต่ว่าจะเป็นแบบแปรผันนะ
อืม
เวลาเข้าแอปเข้าอะไรเงี้ยก็จะเป็นแบบก็ตามแอปถ้าแอปจะเป็นหกสิบก็จะเป็นหกสิบแต่ถ้าแบบมันเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบประมาณนั้น แล้วก็หน้าจอ Dynamic Island ที่เราพูดไปนะฮะ ซึ่งจะได้แค่ตัว สิบสี่ Pro Series เท่านั้นด้วยนะ
ใช่
สำหรับตัว สิบสี่ ธรรมดาจะเป็นจอติ่งเหมือน iPhone สิบสาม
ไม่ค่อยต่างต่างตรงข้างหลังอย่างเดียว
เออว่าต่างด้วยหรอ ต่างแค่สีดีกว่า เราจะพูดคำนี้แล้วกัน แล้วก็นั่นแหละ แล้วก็มีฟีเจอร์ใหม่ที่ Android มันมีแบบเป็นแบบเกือบจะสิบปีแล้วอะแต่ว่า Apple เพิ่งมีก็คืออ่า Always on Display
นี่มันก็จะเป็นอย่างนี้นั่นเอง
เออ แล้วมีเฉพาะในรุ่น Pro ด้วยนะ
ใช่ซึ่งรุ่นธรรมดาก็ทำได้นะจริงๆอะ
เออ
แล้ว iPhone ที่เป็นจอแบบ โอ แอล อี ดี มันควรจะทำได้หมดอะจริงๆอะ
ใช่ใช่ใช่ค่อนข้างกักไปที่ topic ต่อไปกันเลย เรื่องกล้อง
กล้องนะครับกล้องหลังก็จะมีสามตัวซึ่งดีไซน์นี้ใช้มาอย่างยาวนานมาก
ก็ตั้งแต่ iPhone สิบเอ็ด
ใช่ กล้องนะครับตัวแรกสี่สิบแปดล้านเมกะพิกเซลกล้องตัวที่สองเป็นกล้อง tele สิบสองล้าน แล้วก็มีกล้อง ultra wide สิบสองล้านแล้วก็มีตัวเซ็นเซอร์ ที โอ เอฟ
ไอ้ LiDAR กล้อง
LiDAR
LiDAR
ใช่
แต่ว่าต้องบอกก่อนเลยว่า iPhone 14 Pro เนี่ยเป็น iPhone ตัวแรกที่แม่งอัปเกรดเซ็นเซอร์กล้องเป็น สี่สิบแปด ล้านแล้วนะ
ก็นั่นแหละดี
เออ ก็ดี แต่ว่าถ้าถามจริงๆก็ถาม <laughs> สิบสาม Pro เท่าไหร่เปิดไม่หนึ่ง ProRes เนี่ย ถ้าเป็นตัว iPhone สิบสาม เอ้ยไม่แน่ใจว่า สิบสามถ่ายแล้วมันจะ สิบสาม สิบสาม Pro เอ้ย สิบสาม Pro สิบสาม Pro Max อย่างเงี้ย ถ้าซื้อตัว หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เงี้ย คุณจะไม่สามารถไอ้นี่ได้ คุณจะไม่สามารถถ่าย
ถ่าย ProRes ได้
ProRes ได้ แต่ตัวนี้ก็คือทำได้นะครับ
แต่ว่าหนึ่งร้อยแปดกิกใช้ไม่พอ
ไม่พอ
ไม่พอ
แล้วก็ระบบกันสั่นอะไรอย่างเงี้ยก็ตามปกติของไม่พูดถึงแล้วกัน เราข้ามไปที่กล้องหน้ากันเลย ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดเก้า แล้วก็เขาบอกมาว่ามี เอส แอล ทรี ดี Depth Biometric Sensor แต่ถ้าถามจริงๆก็ก็จริงๆเราก็ไม่น่าจะใช้อะไรกันมากมายอยู่แล้ว
น่าจะเป็นตรงนี้นะ
อ่า
อ่า
สัก
ถ้าให้เดา
หรือไม่งั้นก็เป็นแบบไอของ Face ไอ ดี หรือเปล่า
ไม่แน่
ไม่แน่ใจ
ไม่แน่
น่าจะใช่ ไม่ไม่ชัวร์ นะครับ
ต่อมาวิดีโอ วิดีโอนะครับจะมีระบบกันสั่น Super Steady Camera นะครับก็ผม ว่า
Action Mode ปะวะ
เออ Action Mode แต่ตามเว็บมันเขียนมาอย่างนี้
เออ แล้วก็ถ่ายได้ สี่ เค ยี่สิบสี่ เฟรม ยี่สิบห้า สามสิบ แล้วก็ หกสิบ เฟรม
ใช่แต่เวลาเราถ่ายแบบกันสั่นมันจะซูมนะมันจะซูมนิดนึง
อ๋อ
ใช่แต่ผมว่ากันสั่นโอเคเลย
อืม แล้วก็ ความละเอียดก็ โฟร์ เค ไง
เออ โฟร์ เค หกสิบเฟรมทั้งหน้าทั้งหลัง
เออ ทั้งหน้าทั้งหลัง เออ จริงๆก็ประมาณนี้ เข้ามาที่แบบการใช้งานเลยละกัน ตั้งแต่มึงใช้งานมาแบบ อันนี้กูสัมภาษณ์เลย ใช้งานมา สองปีแล้ว ถูกไหม
อ่าใช่
รู้สึกยังไง
ก็ตั้งแต่ใช้มาวันแรกกันนะผมว่าตอนแรกแบตอึดกว่า
เอา
พออัพมาเรื่อยแล้วก็ตอนแรกไม่อยากอัพต้องบอกอย่างนี้ด้วย
อืม อ่า
แต่ว่าแม่งอัพให้เอง ไปไปมาแม่งอัพให้เอง
อ่า
แล้วก็พวกแบบ Facebook ไอ จี อะไรพวกนี้คือมันลื่นอยู่แล้ว
ปกติของ iPhone แล้วนะ
ปกติมันลื่นลื่นอยู่แล้วแต่ตอนซื้อมาใหม่ๆอ่ะเคยลอง อาร์ วี
อืม
เคยลองเล่นเกม รู้สึกว่าเฟรมเปิด หนึ่งร้อยยี่สิบ มัน drop
มัน drop ขนาดไหน
drop เยอะ เคยมีลงมาหกสิบด้วย
อ่า
แต่ผมว่าน่าจะเป็นที่มันไม่ optimize หรือเปล่า ซึ่งตอนนี้ไม่รู้มันปรับหรือยังผมก็ไม่ไม่ได้เล่นแล้ว เพราะว่าพื้นที่ ร้อยยี่สิบแปด กิกเนี่ยใช้ไม่พอ <laughs> เล่นเกมไม่ได้
ไม่พอแล้วนะ
ไม่ไหว
ทำอะไรไม่ได้เลยคือแบบใช้แบบแค่แบบเอาเขาเรียกว่าอะไรใช้แบบทั่วไปอ่ะเบ
อืม
life basic แม่งยังจะไม่พอเลย
ใช่ อันนี้คือมีเกมนิดหน่อยก็เป็นเกมบ้านๆอ่ะ เกมเศรษฐีอะไรอย่างเงี้ย
เออประมาณไหน
มันก็ไม่ได้เล่นอะไรมาก ก็มีแค่ถ่ายรูปเล่นโซเชียลมันก็ไม่พอแล้วแหละ
เออ
แล้วกล้องมามาดูที่กล้องดีกว่า กล้องผมใช้งานมาเนี่ยผมว่ากล้องยังสวยนะ
สวย
สวยก็คือถ้าใครใช้อยู่เนี่ย iPhone สิบเอ็ด ออก เอ้ย iPhone 16 ออกเนี่ยยังไม่ต้องอัพก็ได้
ก็จริงๆก็สวยก็สิบสาม
<laughs> จริงสวยในสิบสามแล้ว
จริงสวยก็สิบสามเลย
ใช่ มันก็ไม่ได้มีอะไรมากขึ้นเนี้ย สิ่งที่ ไม่ค่อยชอบเลยคือผมมาจาก iPhone สิบเอ็ด ตอนนั้นมันแถมทุกอย่างเลย
แล้วตอนนี้หายไปทุกอย่าง
เหี้ยแม่งหายทุกอย่างไม่แถมเหี้ยอะไรแถมแค่สายชาร์จ
เฮ้ยแต่ว่ามึงยังมีแบบสายมึงยังมีสติกเกอร์สิบหกมันหายไปแล้ว
ใช่
เออ
ซึ่งตอนนี้ราคาประมาณเท่าไหร่เพื่อน
ประมาณก็ประมาณสี่หมื่น กว่าๆแหละรู้สึกเริ่มต้นประมาณเท่ากับสิบห้าสำหรับตัว Pro Max เพราะว่า อย่างตัวสิบ สิบหกอย่างเงี้ยสิบหก Pro Max เท่านั้นนะจะมีตัวสองห้าหกเท่านั้นแต่นอกนั้นยังเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบแปดอยู่
อืม
ซึ่งก็ไม่เข้าใจว่ามึงจะเก็บไว้ทำไมว่าหนึ่งร้อยยี่สิบแปดอ่ะ
อาจจะชิปเหลือหรือเปล่า
โอ้ยแต่มันไม่พอ
ผมใช้ไม่พอแน่นอน ก็คือแบบใครอยากได้ iPhone แต่ว่า เงินไหลงบมันจำกัดผมก็แนะนำเพิ่มอีกนิดนึงก็ได้ไปหามาอีกนิดนึงอ่ะไม่เล่นสองห้าหกขึ้นไปอ่ะ
ใช่
ร้อยร้อยแปดมันใช้ไม่พอจริงๆแนะนำเลย
อ่าแล้วอันนี้คือขอถามหน่อยคือมึงเป็น iPhone ที่แบบ เขาเรียกว่าเปลี่ยนได้ไหมอะ
เออ
เปลี่ยนแค่หน้าจอรู้สึกไงกับ Dynamic Island วะ
เนี่ย
Dynamic Island เนี่ย
ข้างหลังก็เหมือนเดิม
อ่ะรู้สึกไงครับว่า Dynamic Island
ก็ เหมือนมีไว้เท่ๆนะ ผมว่าอย่างนั้นอะ
เท่หรอวะกูใช้กูไม่เห็นมีประโยชน์เหี้ยเลย
<laughs> ประโยชน์ของมันก็มีเวลาฟังเพลงก็ขึ้น เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู
ก็คือเท่
ก็คือเท่
เออเป็นกิมมิคของ Apple นะ
มีเปิดปิดไฟฉายได้
อืม
ซึ่งบางทีแม่งกดไม่ติดไม่รู้เป็นที่อะไร
อ๋อ
นั่นแหละ ประมาณนั้น
อ่าประมาณนี้ใช่
แต่ใช้ใช้มาสองปีแล้วผมคิดว่ามันยังลื่นอยู่นะ
อ่าแนะนำไหมอ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าแนะนำไหมสมมติคนดูเราแบบเออไอ้เหี้ยสิบหกแม่งแพงไปสิบห้าแม่งก็ยังแข็งอยู่ สิบสี่ดีไหมสิบสี่ Pro สิบสี่ Pro Max
ผมว่าแนะนำนะ ผมว่าโอเคนะ
เออ
แต่ว่าควรไปสองร้อยหกขึ้นไป
ใช่
สองร้อยหกสิบหกกิกขึ้นไป
ถ้าส่วนตัวผมที่ใช้สิบห้า Pro Max อยู่ก็ถ้างบคุณแบบไม่ถึงสิบห้าก็ไปสิบสี่เลยไม่ได้ต่างอะไรกันเลย
ใช่
ไม่ได้มีความแตกต่างเลยนะทุกคนแบบ ใช้งานถ้าแบบเออใช้งานทั่วไปจริงๆอะไรเงี้ยแม่งก็ไม่ได้นี่เลยแค่ไปสองร้อยหกขึ้นไป งานวิดีโอผมเชื่อว่ามันก็สิบห้าก็ไม่ได้ดีกว่าสิบสี่มาก
เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูแล้วกัน ที่ไปถ่ายมา
อืม
ผมว่ามันสวย เพราะว่าผมเคยใช้งานเนี้ยเอ้ยเคยใช้เครื่องเนี้ย ถ่ายงานอยู่
อืม
ก็โอเค ถ่าย
ใช่ใช่
คือพกแทนกล้องได้บางทีอ่ะ
อืม
อืม
แบตอยู่ได้ถึงวันไหม
แบตอยู่อยู่ได้ถึงวัน ตอนนี้ก็ ยังพอถึงอยู่ แต่เนื่องจากแบตมันก็เปอร์เซ็นต์ลดลงแล้วแหละ
อ่า
แต่มันก็ถึงวันอยู่นะ
ใช่
อืม
อ่าอันนี้เรามาถึงข้อคำพูดข้อเสียส่วนตัวที่ใช้สิบสี่เอที่ใช้สิบห้าแล้วเริ่มพูดถึงสิบสี่แล้วกันนะ
ได้ได้
ก็คือข้อหนึ่งเลยก็คือมันหนัก
เออเครื่องหนักจริง
เรื่องหนักจริง แต่ว่าเรื่องวัสดุเลยเนี่ยผมว่าผมชอบสิบสี่มากกว่าสิบห้านะ
คือขอบมันแบบดูสวยอะ
เออ แล้วข้อสองอย่างเงี้ย นี่เว้ยมันเป็น Lightning
ใช่ซึ่งเขาเปลี่ยนกันหมดแล้ว
เขาเป็น Type C กันเป็นชาติแล้วคุณ คุณจริงๆ Type C มันคนมาตั้งแต่ iPhone สิบแล้วแหละ
ใช่แล้วคือคือผมพก iPad ใช่ปะ ไปบางทีอ่ะเนี่ยมันก็เป็น Type C
ใช่ มันเป็น Type C กันหมดเลยอ่ะ
มัน Type C แล้วคือต้องพกหลายสาย แล้วคือผมพก
เออ
MacBook ด้วยไอ้แค่ไม่ใช่ที่จะพกสายเดียวจบ
แม่งสายเดียวจบนะ เพราะ MacBook ก็ใช้ Type C ได้ ถึงแม้ว่ามันจะมีเป็น
ใช่
MagSafe มานะ
ใช่ไม่ว่าจะเป็น iPad หรือ MacBook แล้วผมใช้กล้องกล้องก็เป็น Type Type C แทนที่ผมจะพกสายเดียวอะ
เออ
คือผมต้องพกสาย Lightning ไปด้วยอะ
แม่งโคตรตลก
จริง
แต่สิบห้ามาก็ให้ Type C มานะ
ใช่
ซึ่งมึงให้มาตั้งนานก็จบแหละไอ้เหี้ย
มันก็ให้เพราะนั่นแหละกฎหมายแหละ
เออ ประมาณนี้ เดี๋ยวได้อีกครับ
ตอนนี้เครื่องนี้อยู่ราคาประมาณเท่าไหร่ตลาดมือสอง
สองหมื่นกว่าน่าจะหาได้นะ
ค่อนค่อนข้างคุ้มนะผมว่า
รู้สึกประมาณสองหมื่นสองหมื่นกลางๆอะไรอย่างเงี้ย เออ ไม่เกินนะ ไม่เกินสองหมื่นห้าหรอก ส่วนตัวคิดว่านะ เดี๋ยวแบบเดี๋ยวขึ้น อินเสิร์ต ให้แล้วกันแต่ว่าแล้วตอนนี้ถ้าผมคิดว่าถ้าคุณจะหามาได้จริงๆ
อืม
สมมุติแบบ iPhone อะไร iPhone สิบเอ็ด คุณเสียอะไรเงี้ย มา สิบสี่ ผมว่าก็ยังโอเคนะ
อืม
ใช่ เพราะว่าอย่าง สิบหก อย่างเงี้ย สิ่งที่เพิ่มมาก็คือไอ้ปุ่มถ่ายรูปอะ ว่า โซนี่อะ
อืมเหมือนโซนี่เลย
เหมือนโซนี่เลย แล้วก็อะไรอะ ชิปใหม่เหรอ จอบางลงเหรอ ก็ไม่รู้ดิ ดูตลกถ้า
มันเริ่มเปลี่ยนแปลงน้อยอ่ะ
น้อยเกินนะ
น้อยเกินอย่างสิบสามกับสิบสี่มันจะมี Dynamic Island ใช่ปะ
เออ
อันนั้นก็ถือว่าน้อยละ
อันนั้นถือว่าน้อยละ
ไอ้นี่แม่งเปลี่ยนแค่ปุ่มกับจอขยายขึ้น
เพิ่มปุ่มจอขยาย ไอ้เหี้ยนี่น่าเกลียดแบบแบบ คือจะว่า สิบห้า มันดูดีกว่าก็ไม่ได้ เพราะผมรู้สึกว่ามันก็น่าเกลียดเหมือนกันนะ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าแบบไม่ได้ซีเรียสว่า เออ กูจะต้องใช้ Lightning หรือกูจะต้องนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ผมว่าไป iPhone สิบสี่ Pro ก็ไม่แย่นะ
อืม
จริงๆ
ราคามันก็ลงมาเยอะแล้วแหละ
ราคาก็ค่อนข้างลงมาเยอะ แล้วก็เครื่องถามว่าเครื่องมันใช้ได้นานไหม โอ้ย สามสี่ ปียังสบาย ผมคิดว่า
ใช่แล้วก็ดีไซน์มันไม่ตกยุคนะ
ใช่ เพราะเขาเหมือนเดิมหมดเลย
เพราะเขาเดิมดีไซน์มันเลยไม่ตกยุคถือว่าเป็นข้อดีไม่ข้อเสีย
อ่า อ่า ข้อดีและข้อเสียในตัวในในเวลาเดียวกันนะ
ไม่มีอะไรมาก
ไม่มีอะไรมากอ่ะ
คลิปเนี้ย
มันเป็นเครื่องใช้งานจริงๆ
ใช่
ก็ เออ นะ
สำหรับคลิปนี้ก็อาจจะจบไปประมาณเท่านี้แต่ขอฝากไว้อย่างหนึ่งนะครับตอนนี้วิวค่อนข้างหายเลย
จบไว้แค่นี้ กลับมาดูกันบ้าง
ถ้าเพื่อนๆหลงเข้ามาก็ฝากกดไลค์ให้ผมหน่อยถือว่ามันมีค่าผมมากนะครับ
กดไลค์ กดซับให้บ้างนะฮะ ก็จะเป็นอะไรที่ดีมาก
ใช่
แล้วก็ไม่เป็นไรครับ iPhone อ่า เขาเรียกว่าอะไร iPhone อันเนี้ย ปีหน้ามาแน่นอน
ใช่
เออ iPhone แบบที่เราถ่ายไปแล้ว อย่าง iPhone สิบห้า อย่างเงี้ย อาจจะมาปีนี้ก็ได้ <laughs> ไม่ใช่ครบปีแล้ว
ใช่เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังอีกทีนะตอนสิบห้า
มาเล่าให้ฟังกันอีกที อันนี้เป็นแบบ อ่า ความรู้สึกของมันสำหรับ สอง ปีแรกของ iPhone สิบสี่ นะครับ